โอ้ยป่าแรกพี่น้อง มีคนเขามาเก็บเอาไปแล้ว เขามาซาไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาดามสิพา ไปอีกป่าหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไปอีกป่าหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ป่าที่ว่าเขามาวันหนึ่งหัน เขามาเอาไปแล้ว เขาเก็บไปหมดแล้ว ห้อย ตามห้อยเขาจ้ะพี่น้อง อันนี้ย่างมาอีกป่าหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอันมาดามสิให้เบิ่ง บรรยากาศ ในป่าก่อนจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ป่าแรกนั่น คนเขาเก็บเอาไปก่อนแล้ว มา เข้ามาก็เจอ นี่จ้ะ เห็ดผึ้ง เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง กำลังบ่นถึงพอดี กำลังบ่นถึงเลยนี่ไงนี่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  เนี่ยใช่นี่ บ้านพี่เขาเรียกเห็ดตับเต่าเนี่ยอันเนี้ย นี่แหละโอ้โหชอบมากเลยอันเนี้ย
เนี่ยมันขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แต่ทำไมปีนี้มันขึ้นดอกเดียวไม่รู้
ยังเขายังไม่ขึ้น นี่ไง
ถิ่นเขาเลยค่ะ
นี่โอ้ยเจอแล้วดอกหนึ่งจ้าพี่น้องนี่ เกือบมาไม่ทันเห็นไหมเนี่ยไอ เกือบเอาไม่ทันแล้วพี่น้อง นี่เกือบสิมาบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ นี่ รอย ไอ้สไนหรือว่าลิ้นหมาน่ะจ้ะพี่น้องมากินจนแหว่งหมดแล้วนี่ เป็นหยังดอกแบ่งกันจ้ะพี่น้อง โอ้เกือบสวยเกือบสวย นี่จ้าอันนี้ก็หมู่เขา เป็นเพื่อนกันจ้านี่จ้ะ นี่ อันนี้ก็ห้อยกัด แวงหนึ่งจ้ะพี่น้อง เกือบสิมาบ่ทัน เนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ เพื่อนๆนี่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง พูนเจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้วเจออีกแล้ว อันนี้สวยนะคะ อันนี้สวยสวยโอ้ยสองดอกพี่น้อง สองดอกสองดอกนี่ นี่ นี่อันนี้ดอกหนึ่ง นี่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  อันนี้อีกดอกหนึ่ง เอาดอกหน่อยสักก้อน เอาดอกหน่อยสักก้อนจ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่ พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะ เจอแล้วเจอแล้วสวยๆเลยจ้า อือหือ อ่ะ งัดจะงัดงัดงัดออกมานี่ โอ้ยยุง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  เจอแล้วจ้านี่ สองดอกสวยๆเลยจ้า มีอีกบ่มีอีกบ่เบิ่งหาเบิ่งเบิ่ง ว้าว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว อันนี้สวยมากเลยจ้า นี่ไงนี่ไง โอ้โหสุดยอดเลย นี่เจอแล้วจ้า นี่อันนี้สวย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  สวยมากเลยอันนี้ นี่ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว เกือบจะแก่ โอ้เกือบจะแก่นะเนี่ย ขายาวมากเลยเพื่อนๆดูสินะ ดูเสียหูย เดี๋ยวไปตัดขาทีหลัง เอาเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า อันนี้โอ้โห สวยมากเลยอันนี้ สวยมากเลย อ่อนๆ นี่ไง เจอแล้วจ้ะเจอเจอเจอโอ้ยอันนี้สวยจังเลย โอ้ยมีรอยมีรอย มีรอยกินนิดนึง นิดหน่อยไม่เป็นไร สวยๆเลยจ้ะ ขาแข็งเป๊กเลย โอ้ยุง เจออีกแล้วจ้าเพื่อนๆเจออีกแล้วจ้าเจออีกแล้วจ้า มาเบิ่งมาเบิ่งมา โอ้ย นี่ เบ้งๆเลย โอ้ยรอยแมลง กิน โอ้มีลูกติดมาด้วย อันนี้มีลูกติดมาด้วยอันนี้ลูกเขา เก็บไว้นะคะไว้ให้โตเอาไว้ให้เขาโต นี่จ้ะ สิเต็มกระตาแล้วตัวนี้พี่น้อง มันทะแม่งทะแม่งจ้ะพี่น้องมาดูปาดนี่มันคือเวอร์ว่างแท้ อู้ทำไมมันเวอร์วังจังอันนี้นะ อู้เวอร์วังงานสร้างเวอร์วังอลังการ ปาดมาหยอกไงแท้ สิเอาใดบ่นอนนี่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งเนี่ยเน่าหมดแล้ว ดู เสียดายเด้ มาบ่ทัน เอาไว้เอาฝังไว้คือเก่าโอ้ยเสียดายมาบ่ทันพี่น้อง อันนี้มันใช่ไหมเนี่ยใช่เนาะ เห็ด
เป็นอีกพันหนึ่ง
เห็ดผึ้งเกาลัก เกือบจะเท่าแล้วพี่น้องเอ้ย เท่าแล้ว โอ้ยอันนี้เกือบเหยียบเอาจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัก แต่พอแกงอยู่จ้า โอ้ยตั้งกล้องกับหัวขาดพี่น้องจ้า นี่จ้าเห็ด ตัดขาเห็ดนะคะ โอ้ยขออภัยเด้อเสียง รถ วิ่งผ่าน ตัดขาเห็ดจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดคาโยแฮนนะคะเห็ดผึ้งหวาน คนเดนมาร์กเขาเรียกคาโยแฮน อันนี้คือคาโยแฮนขายาวค่ะนี่ขายาวมากค่ะ เพื่อน นะ อันนี้ก็ ปีแรก ไม่ใช่วันครั้งแรกของปีนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้มี ที่ปักนะ อันนี้คือคุณสามีเขาซื้อให้นะคะเนี่ย นี่เห็นไหม มี ไปเที่ยวเมือง ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ